สวัสดีครับ วันนี้ร้านคลินิก แอมป์นะครับ พามาดูเครื่องมือครับ ที่ใช้สำหรับถอด เกลียวเนี่ยครับ เกลียวขัน volume ครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ฮะ เกลียวตัวนี้ครับ เดิมทีผมก็จะใช้เป็นคีม ปากแหลมๆนะครับ ไปจับแล้วก็หมุน ค่อยๆหมุนออกมานะครับแต่นี้ ผมก็ไปร้าน D.I.Y. นะครับ ผมซื้อมา สี่สิบเก้าบาทนะครับ ตัวนี้ซื้อมานานแล้ว แล้วอันนี้คือของเดิมนะครับ มันก็จะไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้มันจะมีทุกทีจะมีด้ามพลาสติก แต่มันก็แตกไป ก็จะเหลือแค่นี้ อันนี้เบอร์อ่า สิบเอ็ดมิลนะครับ ไว้สำหรับขัน mix ขัน mix ตรง jack phone นะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ใช้เบอร์สิบเอ็ดนะครับ ส่วน volume ครับ volume อันนี้จะใช้เบอร์สิบ ผมก็ไปซื้อมาทั้งคู่ครับ อันนี้เดิมทีจะเป็นประแจตัว T นะฮะ อ่า เป็นประแจตัว T แล้วเราก็ เอาเอาชุดเดิมมันไว้ เนี่ย แล้วผมก็เชื่อม เอาตัวเนี้ย ดึงออกมาครับเบอร์สิบ เชื่อมต่อมันไว้ ก็ แล้วก็เจียให้มันบางนะฮะ เพราะว่ามัน มันรูมันแคบ เราต้องเจียให้บางหน่อย นี่ อันนี้คือ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ ตรงกลางเราก็เจาะรูนะครับ ผมใช้อ่า แปดจุดห้า มิลนะฮะ รูเจาะให้ทะลุลงไปเลยนะครับ มันก็จะมีระยะ volume ได้ถึงตรงนี้เลยนะครับ คือบางครั้งเนี่ย volume รุ่นเก่าๆมันยาว เราก็เลยเจาะทำเผื่อไว้นะ อ่า ตัวแกนเนี่ยครับมันยาว พอมันยาวปุ๊บ ตัวนี้มันก็จะงวมได้ไม่เต็มที่ ถ้าอย่างนี้ก็คือพอดีเลย แต่ก็ สะดวกนะครับ เนี่ยไว้ไข ไขออก เนี่ยครับ เรียบร้อย ขายไปเลยฮะ ทุกตัว มันเราก็จะทำงานง่ายขึ้นนะครับ ก็ต้องดัดแปลงเครื่องมือใช้ไป อันนี้ผมก็ทำไว้นานแล้ว สนิมจะกินแล้วนะ <laughs> ไม่ได้พ่นสีมัน เพราะว่าใช้บ่อยมันก็จะมันเองครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ให้ดูเครื่องมือที่สำหรับใช้ถอด ก็ค่อนข้างสะดวก ครับ ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ